การ สร้าง ในส่วนของ หลักจริยธรรมคุณงามความดีที่บอกว่าต้องปลูกต้องปลูกฝังเราใช้คำว่าปลูกฝัง แปลว่าคือต้องสร้างตั้งแต่เขายังเป็นเด็กอยู่ นะพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือบ้านวัดโรงเรียนต้องช่วยกันต้องช่วยกันสร้าง ช่วยกันปลูกฝังคุณงามความดี เพราะหลักจริยธรรมหลักคุณงามความดีจริงๆนะคือมันต้องอิงกับศาสนา คือทุกศาสนาเนี่ยจะมี คุณงามความดีไอ้การทำคุณงามความดีเนี่ย ความเห็นแก่ตัวความไม่เห็นแก่ตัวความเสียสละความเอื้อเฟื้อความเกรงอกเกรงใจความ รู้จักรอรู้จักเสียสละอย่างนี้เป็นหลักจริยธรรมหรือหลักคุณงามความดีซึ่งจริงๆมันก็ปลูกมันก็แนบอยู่กับเรื่องศาสนาอยู่แล้ว อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรจะรออะไรที่เป็นของสาธารณะอะไรเป็นของส่วนตัวอะไรที่ควรจะเสียสละอะไรจะควรแบ่งปันอันนี้เป็นหลักของจริยธรรมหลักคุณงามความดีเป็นครูก็ต้องมีจริยธรรมครูสอนยังไงจะให้เด็กมีความรู้สอนแบบไม่ไม่กักไว้อะ สอนให้เด็กเป็นคนดีรู้กตัญญูรู้คุณหรือเป็นผู้สื่อข่าวเป็นสื่อมวลชนก็เหมือนกันก็ต้องมีหลักจริยธรรมนะคือการเสนอความจริง ไม่อิงผลประโยชน์ การอะไรที่เป็นเป็นความตรง เป็นความซื่อความตรงไม่เอียง ไม่ซ้ายไม่ขวาไปกลางๆ เอาความจริงเข้าว่า ไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของใครแต่ว่ารักษาประโยชน์ของประเทศชาติ ส่งเสริมความคนดีแล้วก็ไม่ ไม่ส่งเสริมคนไม่ดีนี่นี่คือหลักของจริยธรรมอันนี้คือ ง่ายๆนะง่ายๆแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำยากแต่มันก็ต้องปลูกฝัง ต้องปลูกฝังเริ่มตั้งแต่เราปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจและรับรู้ว่าจริยธรรมคืออะไร คือคุณงามความดี เหมือนที่บอกว่า รถพยาบาลเนี่ย เขาควรจะไปก่อนใช่ไหม เพราะอะไรเพราะมีคนเจ็บ เราเนี่ยไม่เจ็บ เราก็ต้องรอก่อน ใช่ไหมอันนี้คือความคิดแบบมีจริยธรรมนะ แต่ถ้าบอกว่า เราก็รีบเหมือนกันเนี่ย เราก็มีงานเหมือนกัน ทำไมต้องหลบรถพยาบาลนะทำไมต้องมีหวอต้องมีอะไรนำมันเป็นเส้นบางๆก็จริงแต่หมายถึงว่ามันมีตัวแบ่งชัดเจนอยู่แล้วว่า มโนสำนึกที่มันเกิดขึ้นในใจไง สร้างมโนสำนึกขึ้นมาเราถึงจะเห็นคุณงามความดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาขอเจริญพร